สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 12 มิถุนายน 2566 พลเอกสุพจน์มาลานิยม เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เปิดเผยผลการประชุมถึงกรณีนักศึกษามีการจัดทำโพลแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับหัวข้อให้ปาตานีแยกออกมาปกครองตนเองจากรัฐไทย โดยระบุว่าให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายดำเนินการตามขั้นตอนอย่างยุติธรรม ทั้งนี้ยอมรับว่ากังวลสิ่งที่เผยแพร่ไปสู่สาธารณชนนั้นผิดกฎหมาย ต้องเร่งทำความเข้าใจทุกภาคส่วน ทั้งนี้มีพรรคการเมืองเกี่ยวข้องด้วยทั้งที่อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลัง เรื่องนี้ขอให้เจ้าหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการสอบสวนว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้าง ประชาชนชาวฟิลิปปินส์เกือบ 13,000 คนตามพื้นที่ชุมชนต่างๆรอบภูเขาไฟมายอนซึ่งตั้งอยู่ในเมืองเลกัสปีจังหวัดอัลไบทางตะวันออกเฉียงเหนือของฟิลิปปินส์ต่างพากันอพยพออกจากชุมชนไปยังสถานที่พักพิงฉุกเฉินของทางการสำหรับประชาชนและสัตว์เลี้ยงจำนวนอย่างน้อย 25 แห่งภายหลังจากภูเขาไฟลูกดังกล่าวเกิดปรากฏการณ์ปะทุพ่นลาวาออกมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นส่งผลให้ทางการฟิลิปปินส์ประกาศภาวะฉุกเฉินแก่พื้นที่จังหวัดอัลไบเพื่อเตรียมการช่วยเหลือตลอดจนการจัดสรรงบประมาณเพื่อบรรเทาทุกข์แก่ประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ